นะครับท่านผู้ชมครับการแข่งขันของธุรกิจและก็ตลอดจนทางด้านการตลาดและนำไปสู่เศรษฐกิจในภาพรวมเนี่ยแข่งขันกันอย่างรุนแรงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ก็ทำให้ภาคธุรกิจนั้นเผชิญความท้าทายหลายอย่างครับหนึ่งในกลยุทธ์ที่ต้องการปรับตัวให้เท่าทันตามการเปลี่ยนแปลงของไลฟ์สไตล์ผู้บริโภคสิ่งที่นักการตลาดจำนวนมากหยิบมาใช้สร้างสีสันและก็กระตุ้นยอดขายเราพบนะครับว่าขณะนี้เนี่ยเกิดกระแสการเปลี่ยนความเชื่อเป็นรายได้หรือการตลาดที่เรียกว่าสายมูนะครับโดยงานวิจัยเกี่ยวกับ Marketing in the Uncertain World ของการตลาดของคนอยู่เป็นนะครับของวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยพบว่าคนไทยกว่า 52 ล้านคนมีความเชื่อเรื่องโชคลางโดยความเชื่อ 5 อันดับแรกนี่นะครับที่มีผลต่อคนไทยมากที่สุดเรียงตามลำดับก็คือ 1 พยากรณ์โหราศาสตร์ลายมือไพ่ยิปซีอันนี้อยู่ในอันดับ1นะฮะอันดับที่ 2 คือพระเครื่องวัตถุมงคลครับอันดับที่ 3 สีมงคลอันดับที่ 4 ตัวเลขมงคลและอันดับ 5 ก็คือเรื่องที่เหนือธรรมชาตินะครับการตลาดสายมูหรือว่าเรื่องที่เหนือความเชื่อนี่นะครับถูกนำมาสร้างรายได้และที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือธุรกิจด้านความงามเนี่ยแหละครับเปลี่ยนความเชื่อไปเป็นอาชีพและกำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำในยุคของโควิด -19 ระบาดติดตามจากรายงานพิเศษครับ
อาจารย์บาส แห่งเส้นคิ้วสตูดิโอ 4295 and Eyebrow Academy สถาบันสอนสักคิ้วและธุรกิจความงามครบวงจร กำลังวัดระยะระหว่างคิ้วและตำแหน่งต่างๆ โดยใช้แอปพลิเคชันที่ออกแบบมาโดยเฉพาะมาเป็นตัวช่วยสำคัญเพื่อเพิ่มความแม่นยำ ก่อนลงมือฝังสีคิ้วตามแบบที่ได้วางไว้ โดยผ่านการพูดคุยเรื่องรูปทรงที่ลูกค้าต้องการ และพิจารณาให้สอดรับกับใบหน้าของลูกค้าตั้งแต่ก่อนเข้ารับบริการ
หนึ่งในกลุ่มลูกค้าที่ให้อาจารย์บาสมาแก้งานคิ้วนะคะ ซึ่งเรื่องโหงวเฮ้งนั้นก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่เธอตัดสินใจมาทำค่ะ แต่จุดประสงค์หลักก็คือความสวยงาม และก็ความมั่นใจที่จะใช้ในการประกอบอาชีพ หลังล็อกดาวน์และใกล้ปีใหม่แบบนี้อาจารย์บาสบอกว่าลูกค้าเพิ่มขึ้น 30-40% เชียวค่ะ
เราต้องคำนึงถึงอาจารย์จบที่ไหนมา แล้วก็ผลงานหลังทำทันทีหลังลอกความสะอาด ยิ่งตอนนี้ใส่แมสเนาะมันก็แบบเห็นคิ้วกับตาคิ้วสวยตาดีเอานักเรียนมาผู้ปกครองมามีความมั่นใจมากขึ้นเรามั่นใจเราเต็มที่
เดิมเป็น makeup artist ที่โลดแล่นในวงการความงามมาหลากหลายรูปแบบ ด้วยความหลงใหลในการสร้างเสริมจุดเด่น ลบจุดด้อยบนใบหน้า และเล็งเห็นโอกาสของตลาดที่ยังเติบโตต่อเนื่อง จึงกระโดดลงสู่อาชีพช่างสักคิ้ว ร่ำเรียนและฝึกฝนกับหลากหลายสถาบันที่น่าเชื่อถือ พร้อมลงทุนนำเทคโนโลยีทันสมัยมาใช้กับธุรกิจอยู่เสมอ อย่างการฝังสีคิ้วซึ่งจะรบกวนผิวของลูกค้าน้อยลง ผสมผสานทั้งกายวิภาคศาสตร์ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และจิตวิทยา ที่น่าสนใจคือลูกค้าผู้ชายมีมากถึง 30% ซึ่งนับว่าไม่น้อยเลยทีเดียว ส่วนใหญ่สนใจเรื่องเสริมโงเห้ง หากพิจารณาตามอายุพบว่ามากสุด 70% เป็นคนวัยทำงาน เพราะมีกำลังซื้อ
เหมือนผู้หญิงเขากังวลอะเนาะต้องปิดแล้วอะอะไรเงี้ยเขาก็ เริ่มมาแห่แหนกันจองคิวทำสวยกันในช่วงระยะแรกเลย มากขึ้นกว่าเดิมประมาณ 20% ในช่วงที่เราปิดเราไม่ได้เปิดร้าน เราก็ทำการตลาดโดยการช่องทางโซเชียล หลังจากที่มีสถานการณ์แล้วเปิด ปรากฏว่ามันบวกเพิ่มมากขึ้นอีกประมาณแบบ 30-40% ไปเลย การตลาดทางสื่อโซเชียลมีผลมากๆครับ แล้วบวกกับว่าความน่าเชื่อถือ สไตล์และแฟชั่น เทคนิคที่ทันสมัย แล้วเคยเจอไหมครับบางคนเราไปเจอซึ่งหน้าแล้วเรารู้สึกว่าไม่ถูกชะตาเลยเขาดูดุ สัดส่วนบริเวณหน้าเขาเหลี่ยมหมดเลย เรามาปรับให้คิ้วเขาโค้งรับกับกระบอกตาไหมซึ่งมันดูหวานแล้วเวลาเขายิ้มตาเขาจะยิ้มตามคิ้ว มันก็เป็นที่มาของว่าโหงวเฮ้งดีจังเลยเด็กคนนี้ ไม่ได้เรียกว่าการแก้งานมันเรียกว่าเป็นการแก้ไข
หลายคนตกงานบางคนหารายได้เสริมมีคนมาสมัครเรียนวิชาสักคิ้วกันมากขึ้น เรียกว่าสร้างอาชีพสร้างงานต่อยอดทักษะได้ในอนาคต ทีมข่าวเศรษฐกิจรายงาน
น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ไม่เฉพาะอาชีพที่เกิดใหม่บนความเชื่อและกำลังสร้างรายได้อย่างงดงามเท่านั้นเองนี่นะครับธุรกิจและห้างร้านขนาดใหญ่ก็ยังหยิบมาเป็นกลยุทธ์เด็ดในการสร้างสีสันให้ธุรกิจนั้นสามารถไปต่อได้และก็มีกำไรเพิ่มขึ้นนะครับที่เห็นได้ชัดก็คือค่ายมือถือฮะในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะมีการนำเอาหมอดูหรือว่าโหราศาสตร์มาช่วยดูตัวเลขสวยๆเพื่อขายเบอร์โทรศัพท์ส่วนอีกกลุ่มก็คือกลุ่มเครื่องสำอางนะครับซึ่งขณะนี้ปรับตัวไปอย่างมากมีการเชิญลูกค้าไปพบกับหมอดูรวมถึงการสร้างยอดขายระยะสั้นเช่นซื้อเครื่องสำอางครบจำนวนหนึ่งนี่นะครับก็สามารถสอบถามกับหมอดูได้เป็นต้นเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าในช่วงของโควิด -19 นั้นทำให้ทุกธุรกิจนั้นได้รับความเจ็บปวดแล้วก็ชะลอตัวแต่จำเป็นต้องหากลยุทธ์และช่องทางเพื่อให้ธุรกิจนั้นปรับตัวและไปรอดได้บนสิ่งที่เราเรียกกันว่าไลฟ์สไตล์ของมนุษย์